งานใหม่บ่เอ่ยหวันถามได้บัดนี้คือแต่งตัวงามเลยแซวกันเป็นว่าเออไผมักไผแพงหรือว่าจะ
แซวเพิ่นเด้
แม่น
คบหานี่ได้อยู่เนาะ
แม่น เบิ่งแยงกันไปก่อนเนาะ
เออโดยเพิ่นคนเก่าคนเดิมเด้อเอ้ยหวันเด้อ
โดย
โดยอ้ายมอบให้เอ้ยหวันก่อนเนาะ
ใจเด้อ <chuckles>
โดยอ่าโอเคบัดนี้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บไม่ได้ความไข้บ่ให้มีให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนอนรับขอให้ได้เงินหมื่นโดยกราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้กับพี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดินทางมาเฮือนเอื้อยหวานเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสาวไลก็เดินทางมาหาเพิ่นก็หลายเทื่ออยู่พ่อแม่พี่น้องแต่บ่ค่อยเจอเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นนี่ก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเพราะว่าเพิ่นก็อยู่โตผู้เดียวเนาะหรือว่าลูกน้อยหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมียิ่งเนาะรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างเนาะโดยสาวไลเดินทางมาในมื้อนี้ก็สิมามอบเงินให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่ามีอ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะคนที่เคยช่วยเหลือเพิ่นมาหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นอยากแบ่งเบาภาระของครอบครัวเอื้อยหวานเพิ่นเนาะช่วยๆกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก่อนจะเอาเงินไปมอบให้ทางสาวไลก็สิอวยพรให้ทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะโดยอ่ะสาธุเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นก็ไว้เนื้อเชื่อใจสาวไลมาเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะนอนรับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วมณีโสดโพดให้มาพานมานให้มาเบียดเกลียดจังได้อย่าให้มีมาใกล้เด้อเนาะอ้ายไปเหนือลงใต้ก็ขอให้อ้ายเดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเนาะโดยป้าจังใดก็ไว้อ่าเข้าไปหาเอื้อยหวานมาก่อนตอนนี้เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นจังใดเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยนี่คือเก่าคือเดิมบ่หรือว่าเปลี่ยนไปอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเฮาก็บ่ได้มาโดนเติบเนาะพี่น้องเอ้ยโดยป้าจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเอ้ยโดยป้าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาเฮือนสาวหวานเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเราอยู่เฮือนบ่หรือว่าใดๆเนาะนี่ก็มาสองคนกับสาวสายคือเก่าหั่นแหละเนาะไปสาวสายไปเฮ็ดหยังเจ้าอ่าเข้าก่อนเปิดคลิปบ่เจ้าโดยป้าจะข่อยย่างไปเอิ้นเบิ่งเพิ่นกันเด้อจะว่าเพิ่นอยู่อันเฮือนดองทางผ่านมาจักคนหลายหลายเมื่อกี้นี่อ่ะไปเบิ่งกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเฮือนซานเพิ่นก็คือเก่าคือเดิมแม่พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะกองปองแป้งคือเก่าแม่พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนนี่บ่เนาะเห็นรถเห็นเกิบอยู่แล้วแม่พี่น้องเอ้ยหวานเอ้ยหวานอยู่เฮือนบ่อ๋ออยู่อยู่ <laughs> เกี่ยวมีคนอยู่คือสมอยอยู่ซิดอกอ่าโดยโดยอ่าเอ้ยหวานเพิ่นอยู่เทิงเฮือน <laughs> โดยอ้า <laughs> โดย
เพิ่นอยู่เรือนอยู่บ่ คิดว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะ กลายมาคือเห็นมีงานบ่นะหั้นนะ
คือมีงานมีหยังเสายันว่าบ่อยู่เฮือน
งานดอง
แม่น
งานดองบ่
อืมสบายดี
โดยสำบายดีเด้อเอ้ยวัน
โอ้ มื้อนี้เพิ่นแต่งตัวงามเป็นพิเศษได้มื้อนี้
เฮ้อ
เพิ่นหาเหล้าดองเลยบ่ได้ไปไส
อื
เออ เลยบ่ได้ไปเวียกมื้อนี้
มอ่ะ พอดีมานั่งอยู่นี่เนาะเอาแบบไปซอยเวียกเพิ่นบ่
โดย
เออ
ซอยเวียกเฮือนดอง
เออๆๆเฮือนพี่น้องบ่
แม่นเฮือนไกล
เฮือนใกล้กันเนาะ
ไกลกัน
อืมอ่ะเอ้ยวันนี้ไม่ก่อนนะ
แต่ว่างานดองก็แบบเงียบสงบเนาะ แบบเพิ่นจัดแบบง่ายๆแบบเงียบๆไปนะ
แบบ
แม่น
แบบบ่ต้องเนาะบ่ต้องวุ่นวายบ่ต้องเสียงดังเนาะแบบ
วุ่นวายเสียงดังเนาะ
<chuckles> แบบเพิ่นเฮ็ดผูกแขนธรรมดาเด้
เงียบๆดี โอ
ขนาดธรรมดาเลยเนาะ
้ ยังคนหลายวะ <laughs> เออมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มื้อ
กายมา <laughs>
เราบ่ได้ไปมื้อนี้เพิ่นหาซอยเวียกเราบ่ได้ไป
นี้
เร
โอ
อืม ก็ไปซอยด้องเด้อ
า
ก็เลยลูกให้มาเอาลูก
อ
เอือเออๆอ่าปล่อยลูกนอนอยู่เฮือนบ่
มโดย โดย
แม่น
โอ
อยู่นำอ้ายเพิ่น
้ โดยเพราะว่าแต่งตัวงามแน่มามื้อนี้เอ้ยวันแต่งตัวงามแน่พี่น้องเอ้ย
เป็นพิเศษติ
โอ้จนดงเห็นย่างมาเกี่ยวบ่แม่นซั่นดอกอืมใช้เด็กน้อยไปใส่เบิดซะคือเงียบแท้
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
เอื้อยเพิ่
โรงเรียนเพิ่นบ่
บ่
นไปโรงเรียน อ้ายเพิ่นไป ไปเล่นนะ
โอ
เอื้อยเพิ่นไปโรงเรียน
้
โดย
อือๆๆมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้คาเวียกเนาะ
แม่น ลาพักมื้อหนึ่ง
อืม <laughs> ลาพักมื้อหนึ่ง
ก็คือลาพักจั่งซี้นี่เพิ่นก็แบบหักเงินเดือนออกบ่
แม่น ก็บ่ หักออกโลด
โอ้อ้าว
โอ้
ไล่ละมื้อ
คือฮักเพราะว่าเราเอาเป็นเดือนอยู่แม่นบ่
หักได้
ฮักบ่
แม่น
อืม
ของเพิ่นไล่
เออ
แบบบ่มีวันหยุดเลยนะ
อื
คันเราหยุดเองก็คือหักเงิน
ม
ก็บ่เงินเราก็บ่เต็มไปซี้
โอ้
อืมๆๆๆโดยโดยไปเฮ็ดงานขายเครื่องนำเพิ่นน่ะขายหยังอะน่ะ
โดย
ขายเครื่องอะไหล่ไฟฟ้า แบบเครื่องจักร เครื่องไฟฟ้า
อืม
อื
โดย
มเครื่องบ่ได้ก็อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟนะเนาะ
แม่น อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟ เกี่ยวกับจักรน้ำ จักรหยัง
โอ้ไปแต่เฮิงน่ะบ่
ได้เก้ามื้อแหละ
เก้ามื้อแล้ว
โอ้ไปได้เก้ามื้อเนาะ
โดย
ทันได้เดือนซ้ำ
ยัง
<laughs> คือสิย้าแล้วเนาะไปหาอันขุดแนวอยู่แนวกินมื้อนี้เนาะ
ไปก็มัน้บ่ได้แล้ว
โอ
มันบ่พอได้ซื้อโอ๊ย
แม่นลูก โอ้จ้ะ แม่นลูกไห้บ่เอ่ยวัน
ไปเอาก่อน
ลูกให้หาแล้ว
เออไปเอาลูกไปลูกเพิ่นไห้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเนาะเอื้อยเพิ่นมาเลยอ่านอนตื่นใหม่บ่นี่ฮะบ่ลูกชายนอนตื่นใหม่บ่หำเอ้
น้อยเอ้ย
สบายดี
ยบ่เป็นหยังล่ะผากนะ
อ่ะ สบายดี ทาเล็บ
บ่
โอ้ สีเล็บบ่
เอ้ยโดย
สบายดี สีเล็บมักทาเล็บ
เอ้า
เห็นแม่ทาเล็บ
อืม โอ้อาจักหน่อยเพิ่นสิว่าเป็นแม่หญิงแน่เนาะบาดนี้เนาะ
ก็เดี๋ยวว่าเป็นมัดเป็นแผล
<chuckles>
<laughs> อา
งามบ่ลูก
เป็นไดกินข้าวกินน้ำแหน่ทางลูกชาย
กินแล้วได้แนวกินมาแต่เรือนผูกแขนเพิ่นเอาให้นะ
อืมอือๆๆๆ
เออ กินแกงบ่
เพิ่นเฮ็ดลาบกับต้มแล้วก็ข้าวปุ้น
อืม
อืมอือๆเพิ่น
โดย
แต่งการแต่งงานนี่เพิ่นเอาผัวทางอื่นบ่
มัน เพิ่นเอาผัวแถวใต้ เมีย เอาเมีย
เอาเมีย
โอ
อันนี้เห็น เห็น้เพิ่นเฮ็ดให้ลูกชายเพิ่น
อ้อๆๆๆ
อันโตที่สิไปแต่งอันมื้อหน้าพู้น
มื้อหน้าไปแต่งเมียเพิ่นอยู่พุ่น
แม่น อืม
อันนี้น่ะผูกแขนน้อยให้ลูกชายเพิ่นก่อน
โดย
แม่น
โอ
คือว่าหาญาติพี่น้อง้ทางนี้เนาะ
แม่น
งานยิ่งใหญ่น่ะไปจัดทางฝ่ายหญิงบ่
ก็ แม่น
โอ
อันนี้ถือว่าจัด้งานน้อยไว้ก่อน
โดย
จัดงานน้อยไว้
เออโดยโดยอ่ามีแต่คนงานอันคนอื่นแต่งงานเอื้อยหวันบ่คืออยากแต่งงานใหม่บ่เอื้อยหวัน
<laughs>
ถามหน่อยได้บัดนี้คือแต่งตัวงามเลยแซวกัน
แซวเพิ่นเด้
อยากแต่งก็ยังบ่ รู้ สิแต่งกับไผ
<laughs> สิแต่งกับไผเนาะอา
ยังบ่พร้อมอยู่
โดย
อาๆ
ยังบ่พร้อมบ่
คันมีก็ยังบ่พร้อมแต่ง
อืม
ลูกยังน้อย
เขาว่ามีแบบว่าคนแบบมักรักเจ้าอยากดูแลเจ้าแบบว่าตอนนี้ได้สมมุติว่า
ก็ได้อยู่ อยากดูแลแต่ว่าคันให้เอานี่ก็ยังเอาบ่ได้
อืม ทำให้เอาหรือว่าแต่งเป็นลูกเป็นเมียก็ยังเอาบ่ได้เนาะ
แม่นเรา
เขาเป็นว่าเออไผมักไผแพงหรือว่าอยากคบหานี่ได้อยู่เนาะ
แม่น แม่น เบิ่งแยงกันไปก่อนเนาะ
เออ
ลูกใหญ่จั่งเอา
แม่น
<laughs> อันนี้ก็อย่าถือสาเพิ่นพี่น้องเห็นเอื้อยหวานแต่งตัวงามก็เลยแซวเพิ่น <laughs> โดยโดยแซวๆหน่อยหนึ่งเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าบ่ได้เด้อเนาะเอื้อยหวานเนาะที่ถ่ายคลิปไปสิมีคนถูกใจก็มี
แซวเพิ่นลิ้นหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นเนาะ
ได้อเนาะ
แม่น
แม่น <chuckles>
เออคำว่าแบบถึงเราสิแบบบ่ค่อยมีเนาะแบบแม่หญิงเลี้ยงลูกผู้เดียวก็ย้านคนแบบ
ก็เปิดอือ แม่น ย้านเขาบ่เข้าใจ
อยากมาช่วยเลี้ยงลูกช่วยซั้นซะ <chuckles>
ก็เปิดใจอยู่
เออ
ผู้มีผู้ใดถูกใจก็
โดย
เขารับได้ก็บ่ว่าหยังเนาะ
เออ
เราก็เปิดใจรับ
เขารับได้ก็รับเนาะ
ค่ะ
อ๋อพ่อพี่น้องเอ้ยยัง
มาบ่บ่ทางนั้น
มาบ่คบกันบ่อิหยังน่ะมาคบกันพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
ตัดพู้ โดยเนาะ
โดยเนาะเมื่อกี้นี่ก็มาคบกัน
ก็เหตุ
<chuckles> เกิดเหตุ
เกิดเหตุการณ์ชุลมุนหน่อยหน่อยหนึ่ง <chuckles>
<chuckles> เออสลมุนอึกกระทึกเมื่อกี้นี่เนาะ
แม่น
เออเป็นจั่งใดลูกหล่ะคือเหงาหงอยแท้น่ะหนาวบ่เป็นจั่งใดน่ะบ่สำบายบ่
แม่นคือ มายามใดก็เห็นเศร้าเหงาได้น้องน้อย
อื
อืม
<chuckles>
ม
บัดเอื้อยหวานไปเฮ็ดงานไปสาวลูกเอื้อย
อายเพิ่น ผู้ใหญ่เอา
โอ้ผู้ใหญ่เอาบ่
แม่น
ผู้น้อยน่ะไปโรงเรียน
โดย
อื
ไปเจ็ดโมงครึ่ง
ม
สี่โมงครึ่งแล้วก็มา
อ๋อเข้างานเจ็ดโมงครึ่ง
แม่น
ไปแบบใดน่ะขี่รถจักรตัวเองไป
รถจักร ย่าง นั่นแหละ
เออรถจักรห้างนี้
พอได้สาวไลเอาเงินมาให้
เออ
พอได้ใส่น้ำมันรถไปเฮ็ดเวียก
เออ
บ่จักแนวหาแหละ
อ่า ไปอยู่นำเพิ่นแต่ละมื้อนี่แบบใดน่ะเฮ็ดแบบใดกินอยู่นำเพิ่นหรือกินอยู่นำเรา
ตื่นเช้ามาก็เกียมข้าวกับน้ำไปกินเอง
โอ
น้ำมันรถเองกินเอง
้ กินเองเลย
แม่น
กับข้าวกับน้ำอยู่กับเราเลย
อยู่กินเองเลย
แม่น
อ่าเอื้อยหวานไปเฮ็ดงานสิได้วันหนึ่งเท่าใดซะคือกินเอง
ประมาณไล่เป็นเงินกีบก็เดือนสองล้านเนาะ
อืมถ้าเป็นเงินบาทก็ตกอยู่ได้บ่เดือนละสามพัน
อืม เกือบนะ เกือบ
ไล่
เกือบ
อยากฮอด
เป็น
เกือบอยากฮอด
แต่บ่ฮอดเนาะ
เป็นวันก็เดือน
<chuckles>
ประมาณวันละร้อย ร้อยปลายนี่แหละเนาะ
อืมอือๆ
แม่น ร้อยร้อยปลายน้อยๆเนาะ
แม่น
อือๆๆๆก็กุ้มอยู่บ่เอื้อยสมมุติว่า
บ่
<chuckles> ไปเก้ามื้อก็เบิกเงินแล้ว
ไปเก้ามื้อเบิกเงินแหละ
อ้าว
เอ้าคือเบิกล่ะเอื้อย
บ่ บ่มีเงินใส่น้ำมันรถไปต่อ
อืม
อ๋อเพราะว่าเราต้องขี่รถไปๆมาๆเนาะ
ต้องใช้รถแม่น มันไกล
โอ
ไกลก็ถ้าไล่ไปไปมาซี้มันก็คือสิบ่คุ้มเนาะ
้
ถ้าเทียบไป
บ่คุ้มบ่คุ้ม
แม่นต้องเอา
เทียบมา
เอามันยับมันแหละ พอได้กินก็เอานะ บ่ได้หยังก็อย่า
อ๋อ
คะแนนอยู่ ลูกอยู่ดีมีแรง
ก็พอแต่ว่าได้ซื้อให้ลูกให้หยังกินเนาะ
แม่น คันสิไปหาแนวอื่นก็จักสิไปหาหยังเนาะ มันเบิด
เบิ
มัน
อืม
ดยามแล้วเนาะ
เบิดแล้วเบิดยามเกี่ยวข้าวแล้ว
ก็ว่ายามเกี่ยวข้าวยังว่าไปรับเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น ไปหาหน่อไม้ขายก็มันสิบ่ได้เนาะ เราเลย
แม่น
ได้มื้อซาวสามสิบก็มันบ่พอเนาะ
อ๋อ
ไปหาแบบใด
<laughs>
อือ
จักสิไปหาแบบใดเนาะคือเว้าแหละเออ
มันบ่พอกินหั้นนะเราผัดใช้เงินหลายกว่าหั้น
อืมๆๆเพราะว่าเราก็รับภาระผู้เดียวเนาะ
แม่น จั่งใดก็เก็บนั่นเก็บนี่ เก็บบ้านเก็บเมือง มีคนเจ็บคนตายเนาะ จักอันใดอันยานะ
อืมอืมๆ จั่งใดลูกอั่นกินนมอีกเนาะ
แม่น ลูกกินนมมื้อละแพ็ก
โอ้
ไปหาแบบนี้ไคแน่เว้านำเพิ่นเนาะ คันเราบ่มีมาก็ขอเบิกนำเพิ่นได้นะ เพิ่นก็เข้าใจเราหั้นนะ
อ๋อ แล้วเราก็ไปเฮ็ดงานแทนเอาเนาะ
แม่น แม่น เราก็เฮ็ดงานแทนเอา
อืมโดยๆๆๆ
โดย
<laughs> พอดีแหละเนาะเราก็มาหลายเทื่อแล้วหากแต่บ่เห็นเอื้อยหวันว่าซั่นเนาะอันมาในมื้อนี้ก็คือมีอ่าทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อเอื้อยหวันเด้อ
<chuckles> โดย
คนเก่าคนเดิมหั้นแหละคนที่เคยอ่าฝากทางสาวไลมาให้เอื้อยแต่ละเทื่อหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็โทรมาถามข่าวถามคราวว่าเป็นจั่งใดว่าซั่นเนาะทางสาวหวันเพิ่นกินอยู่แบบใดมีข้าวมีน้ำกินบ่เบิดแล้วบ่ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นว่าเนาะ
<chuckles> อืม โดย
เพิ่นก็ถามมา
ตอนนี้เด้ซะ ยังอยู่บ่ข้าว
ก็ย ก็ยังอยู่
โอ้ยังหลายบ่
ยัง ยังประมาณ สามสิบ นี่แหละ
สามสิบโล
ยังว่าสามกิโลสามสิบโลเนาะ
โดย
สามสิบบ่
โดย
อืมอืมๆๆโดยเพิ่นก็ได้ถามมาเนาะเพิ่นก็ว่าอ่าสาวไลก็ว่าไปหาเพิ่นบ่ค่อยอยู่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกว่าซั่นนะ
<chuckles> ไปขายเครื่อง
อืมก็บ่รู้จุดที่เพิ่นเฮ็ดเวี
<laughs> เออ
ต้องบ่
ยกเนาะ
แม่นก็บ่รู้จุดบ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกจักเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่จักมื้อเนาะ
ก็เลยตามหากันว้าวุ่นเลย <laughs>
เออ <laughs> โดยโดยเนาะแล้วก็มีเพิ่นฝากเงินมาให้เรานี่โดนเติบแล้วเพิ่นฝากมาน่ะหนึ่งพันบาทเด้อเอื้อยหวันเด้อ
โดย โดย
เพิ่นก็อยากช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าแบบอ่าเบิ่งแยงหั้นแหละเนาะ
แม่น
เพิ่นเห็นเพิ่นก็เอ็นดูสงสารเอื้อยเลี้ยงลูกผู้เดียวหั้นนะทั้งว่าสามคนเนาะ
โดย
แม่น
อืมคือสิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบัดลูกเต้าบัดอยู่แต่เด็กน้อยแม่นบ่
แม่น
จักสิกินสิอยู่จั่งใดเนาะ
จักสิกินสิอยู่จั่งใด
ย้าน ย้านฟืนย้านไฟนี่ก็ปานนี้คิดฮอด
แม่นแหล้วเนาะยามลม
โดยแม่น
ลูกไปก็ ก็ต้อง
อันนี้บัดลมเนาะ
แม่น
มันเปิดเกิดพื้นเกิดไฟขึ้นเด็กน้อยย้านเอากันบ่ได้หั้นนะเนาะ
แม่น
แม่น
เป็นห่วงตัวนั้นแหละ
ห่วง ห่วง <chuckles>
<laughs> โดยโดยเนาะ
เพราะว่าเราอยู่ไกลลูกเนาะ บัด
อื
แม่น
มีแต่เด็กน้อยอยู่นำกัน
ม เนาะแม่พี่น้องเนาะบ่หลายอย่าห่างตอนนี้ก็สิเอาเงินให้เอื้อยเพิ่นก่อนเด้อเนาะสาวสายเนาะ
อันอยู่
โดย มาสิจับท่า
อ่าให้สาวสายจับกล้องให้นำเนาะแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมเนาะขออนุญาตเด้อแม่พี่น้องเอ้ยนี่บักละเอ้ยได้เงินซื้อนมแล้วเนาะ อ่าเพิ่นฝากมาหนึ่งพันหากแต่ว่าเฮาเอาเป็นเงินกีบมาให้เจ้าเด้อเอื้อยหวันเด้อ
โดย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังเหลืออยู่หกแสนสามสิบพันเนาะเพิ่นหักค่าธรรมเนียมแน่ทีนี้ค่าธรรมเนียมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นหักแบบใดลางเทื่อก็พันหนึ่งก็เอาหลาย
บ่
น้อยก็เอาหลายลางเทื่อก็บ่ฮู้ว่า
อืม
แล้วแต่สิเอาบ่
<laughs> แล้วแต่สิเอา
แล้วแต่เว้าเอาเนาะ
โดย
แม่น
เฮาก็บ่ฮู้คือว่าแหละเนาะมันบ่แม่นเลขบัญชีของเฮาแม่นบ่
แม่น
โดยนี่ก็เป็นเงินของอ้ายผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นคนเก่าคนเดิมเด้อเอื้อยหวันเด้อ
โดย
โดยอ้ายมอบให้เอื้อยหวันก่อนเนาะเอ
ขอบใจเด้อ <chuckles>
อ โดยอ่าโอเคบัดนี้
เอ้าคือใส่เสื้อแดงคือกันแท้นัดกันมา
โดย อ้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะสาวไลก็ลืมลืมไปสาวไลบ่ได้ใส่เสื้อสีแดง
เสื้อคู่เลย
<laughs> โดยโดยเนาะ
ทางน้องก็เสื้อแดงหน่อยหนึง
โดยอ้าบอกละ
ขอบใจเด้อ ให้
โดย
โดย
อยู่ดีมีแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง หาเงินหาคำให้เฮงๆเด้อ
โดยสาธุเนาะ
อ้ายเพิ่นให้มาเท่าใดก็ให้เพิ่นกลับคืนไปเนาะ
โดย
ร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาวๆเนาะ
โดย
โดย
โดยอันนี้ก็สาวไลก็ขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจสาวไลมาเป็นสะพานบุญให้อ้ายเพิ่นเอาเงินมามอบให้ทางเอื้อยวันเนาะโดยสาวไลก็อวยพรให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบมือไม้ได้แก้วมณีโสดโพดให้มาพานมารให้อย่ามาเบียดขี้เดียดจังได้อย่าให้มีมาใกล้เด้อเนาะไปเหนือลงใต้ก็ให้ให้อ้ายเดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเนาะโดยทั้ง
โดย โดย
โดย
สาวไลกับเอื้อยวันก็บ่มีสิ่งที่ตอบแทนเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็มีแต่คำขอบคุณกับขอบใจเนาะเอื้อยวันเนาะ
โดย
โดยขอบใจ
สิ่งดีๆที่สุดก็คือหมั่นยืนให้พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยสา
โดย
ธุเนาะพี่
ธุ
อ้าสไลด์คือเว้าเก่งเว้าเป็นอะไรเนาะไหลลิดๆออกมาเลยเด้
น้องเนาะ โดย <laughs> อ่าอันนี้ก็คือว่าแหละเนาะเฮาก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆนี่เนาะว่า
อืม
เฮานี่ก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดหั้นนะสาวๆเนาะเอื้อยวันเนาะ
โดย
<chuckles>
โอ้ถือว่าสุดยอดได้เลย <laughs> เนาะ
เฮาก็ <laughs> ได้แต่ส่ำนี้แหละเนาะเฮาก็ได้โดยโดยอ่ามีแต่ให้เอื้อยวันนั่งบัดนี้เนาะเฮาก็สิได้ออกไปจับกล้องเนาะสาวๆเนาะ
โดย แม่
โดยอ่าขอบใจสาวๆเด้อเนาะ
โดยเป็นหยัง
อ่ามานำกันคือเก่าแม่พี่น้องเอ้ยก็นี่ก็แล้วนี่ก็ยังสิได้ไปซอยเวียกเพิ่นอยู่บ่
<chuckles> ไปล้างถ้วยช่วยเพิ่นอยู่
อ๋อล้างถ้วย
อืม
แม่น
อ๋อ
โดย
อ๋อๆแม่นๆเวียกงานนี่ก็มีแต่คนใกล้เรือนเคียงได้เฮ็ดซอยกันเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าว่าไกลหลายก็มีแต่เพิ่นมาร่วมงานร่วมหยังซื่อๆ
แม่น บ้านนอกบ้านนาเราก็มีแต่คนใกล้และช่วยเนาะ
อืม
บ่คือในเมืองใด
โดยโดยโดยแม่นแม่นเนาะ
ช่วยกัน
เออ <laughs> เกิดบัดเพิ่นบัดโตเนาะเอื้อยเนาะ
<chuckles> แม่น แม่น
โดยเพราะว่าเราก็บ่มีไผก็อาศัย
เราก็บ่มีไผอาศัยเพิ่นเนาะเราคนบ้านไกลนะ
เอออาศัยเพิ่นเบิ่งอืมอืม
เพิ่นหาเราก็อยู่นะ
โดยโดย
โดย
อา
เราคนมาอยู่บ้านเพิ่นเนาะ
ก็จั่งซั้นแหละเนาะเอื้อยก็เป็นคนบ้านอื่นมาเอาผัวอยู่พี้หรือว่าเป็นไผสู่เนาะ
โดย
ก็อยู่นำเพิ่นก็ช่วยๆกันไป
แม่น ส่ำพี่ส่ำน้องแหละคนเรือนไกลนะ
อืมอือๆๆๆ
เราบ่มีไผเนาะ
คือสมมุติว่าลูกอยู่สองคนสิก็ฝากไว้บ่หรือว่าแนวใด
คือว่า แม่นคันยามเรา อั่น บ่ได้อยู่ก็ เออ เราไปเวียกก็ เออ ฟ้าลมฝนตกแม่ลูกเราแหน่เด้อนะ เพิ่นก็
อ๋อเบิ่งให้เนาะ
เออ ๆเพิ่นก็เบิ่งให้หั้นนะ เราก็อุ่นใจเด้
โดยเราก็อุ่นใจนำ
แม่น
คนเรือนใกล้เรือนเคียงหั้นแหละเนาะ
แม่นเพิ่นก็บ่ได้ปะหั้นนะ ยามเพิ่นมีเวียกมีงานเรา
อือๆๆๆ
เพิ่นมาบอกมาขอเราก็อยู่เนาะ
โดยโดย
มื้อหนึ่งบ่เป็นหยังดอกว่า <chuckles>
<laughs> เออๆมีแต่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าอื
เพิ่น แม่น
โดย ก็มีแต่ อั่น เห็นใจทางลูกชายกกเจ้านั้นเนาะ เพิ่นคือสิอยากเข้าเรียนเนาะ
ก็อยากเรียนอยู่
อืม หากแต่บ่มีผู้เอาน้องบ่
แม่น
โอ
ยาก
เห็นใจ้เลาแรงตัวนี้นะ เพราะว่าหมู่ไปเรียนเนาะ
โดยโดยโดย หมู่ไปเรียนได้บัดเอาน้องอยู่เรือน
แม่น เพราะว่าวัยนี้กำลังแบบวัยแบบ
อืม
ไว้เข้าโรงเรียน
แม่น
กำลังอ่าแบบใช้ความรู้เนาะเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่อนาคตข้างหน้าเด้
แม่น โดย ก็เลยแบบว่าเห็นใจน้องเพิ่นแบบว่า
อืม โดย
เห็น เอ่อ คือสิแบบว่าแนมแม่นหมู่ไปเรียนหยังจั่งซี้น่ะเนาะ น้องเพิ่นก็คือสิคิดแบบว่า
แม่น
แต่เพิ่นก็เคยเว้าอยู่บ่
ก็เว้าอยู่หะ
ว่า
เฮาอีต้นเจ้า จักเจ้าสิเอาเงินมาให้ แต่ไสให้เราเนาะ คันเราเรียนว่ะ
อื
อืม เพิ่นเข้าใจ
ม
อือ
แม่เนาะ
เพิ่นเข้าใจอยู่
โดยโดย
ที่ว่าเพิ่น
คำว่าเข้าโรงเรียนมันต้องใช้จ่ายหลายแม่นบ่ค่าปึ้มค่าสอบอุปกรณ์การเรียนเนาะ
แม่น เก็บ
โดย
แต่ละมื้อแต่ละวันก็ต้องเก็บนั่นเก็บนี่ อาทิตย์ละ
แม่นเนาะ
อือๆๆ
สี่ห้าสิบเป็นแสนก็ยังเบิดนะ แบบอาจารย์เพิ่นเก็บนั่นเก็บนี่น่ะ
อ
แม่น
อือเก็บดุ
ืมอืมค่าเทอมค่าหยังเนาะ
แม่น
โดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังเอื้อยสู้ๆต่อไปเพื่อลูกเฮ็ดได้ซะเนาะ
แม่น มีแต่ผู้น้องหั้นแหละเพิ่นว่า
<chuckles> โดยให้น้องเรียนไปก่อน
เจ้าเจ้าให้เราเรียนจนจบเด้อ
อา
ผู้น้องเพิ่นว่า แม่ว่า
อาๆๆ
อืม
เจ้ากับอ้ายเกี่ยวว่าส่งเราเรียนจนจบเด้อว่ะ เพิ่นว่า
อ๋
น้องผู้หญิง
โอ้ย
อ
อยาก
หั้นบ่
แม่น
เพราะว่าความฝันเพิ่นอยากเป็นหมอพู้นใดผู้
เออ
อยากเรียน
น้อยนะ <chuckles> โดยเพิ่นก็เลยว่าอยากเรียนให้จบเนาะเอื้อยเนาะ
อยากเรียนแม่น อยากเรียนได้
โดยเพิ่นว่าอยากช่วย
ก็คือ
บ่ขาดได้โรงเรียนนี่
เหลือคนเพิ่นว่า
มื้อหนึ่งข้อยก็บ่ขาดบ่มีเงิน
อืม
อืม
ข้อยก็ไปอย่างเดียว
อืมบ่มีเงินซื้อกินก็ไป
คือทาง แม่น
แม่น ไป
คืออ้ายเลานี่เลาก็พออ่านได้เขียนออกอยู่บ่
อา
ได้อยู่ เพิ่นเรียนฮอด ม. หนึ่ง แล้วเดะ
โอ
โอ้ก็ถือว่าพออ่านได้เขียนออกแล้วก็
้ โดย
อืม
เสียสละให้น้องเรียนซะเนาะ
แม่น ในใจก็อยากอยากให้เพิ่นได้ฮอด
อืมโดยๆๆ
ม. สี่ อยู่เนาะ
อืมๆๆโดย
เฮ็ดได้มันจำเป็นเลยนะ
โดย
มันเป็นแบบว่าเราบ่มีแหละเนาะ
อืม แม่น
โดย
มันบ่มีไผเนาะ คันว่าลูกใหญ่เบิดก็เราก็พอสิสู้เพื่อลูกอยู่เนาะ อันนี้ผัด
แม่น
อ้ายไปก็ผัดยังผู้น้อยบัดนี้ คัน
แม่น
อืม
ผู้น้อยสิเอาไปฝากโรงเรียนก็มีแต่เงินกับเงินเนาะ มันบ่พอกินหั้นนะ
แม่นเข้าใจเนาะ
โดย เขาว่าเราเอาลูกไปฝากเรียนบัด
แม่น ก็ต้องได้เสียเงิน
เอาต้องเสียเงิน
เดือนละเท่านั้นเท่านี้อีก
แล้วบัดนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาเราก็ได้ซื้ออีกแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
มีแต่รายเสียเนาะ แต่ละมื้อมันก็
โดยโดย
แม่น
บัดเงินได้เข้าบัดได้เล็กน้อยเนาะ
ได้เล็กน้อย
ฮอดบ่กุ้มกินบางเดือน
มันบ่กุ้ม
อืมโดยโดยโดย
มีแต่ ฟังเบิ่งอนาคตทั่ว ต่อไปเนาะ บางทีลูกใหญ่อาจสิแบ่งเบาภาระได้
แบ่งเบาภาระหรือว่าช่วยแม่หาเงินหาคำ
แม่น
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 ได้เนาะ
แม่น
แม่น
โดยอดเอาเอื้อยวันสู้ๆ
แม่น
<laughs> สู้
<chuckles>
<laughs> สู้ต่อไปเนาะ
โดยอาจอ่าสู้ไปจนพู้นแหละลางทีอาจจะมีหลายคู่หลายคนเบิ่งคลิปนี้หรือว่ามองคลิปนี้อาจจะมีผู้เอ็นดูสงสารเนาะอยาก
สู้
แม่น
โดย
ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนำครอบครัวเอื้อยวันก็สามารถติดต่อมาทางช่องสาวไลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น หรือว่าช่องสายก็ได้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็ อ่าหรือว่าช่องสาวสาย Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ไปนำกัน
แม่น
โดยอันนี้ก็พอดีเอาเงินมามอบให้เอื้อยเพิ่นเอาให้นี่ก็บ่ได้นับเลยนะว่าจะครบบ่ครบแล้วข้อยกำอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้นะ
บ่ บ่ได้นับเบิ่งบ่จัก
คือ
<laughs>
หน่อย
สิครบแล้วแหละ
โอ๊ย <laughs> จักหน่อยสิว่าสไลด์เอาไปไสโอ๊ยตายแล้วเนาะเป็นโทษเป็นหนี้
ครบแล้ว
เมือเรือนแล้วบ่
เพิ่นแหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยเออข้อยนำใช้หนี้เพื่อสิใช้หนี้เห็นน่ะจักไปหาโตฮอดบ่เห็น
<laughs>
<laughs> โดยโดยอะ <laughs>
หมุนอยู่เนาะแต่ละมื้อก็ <laughs>
แม่น
โดยโดยไปซะจั่งใดก็เฮามามอบเงินมอบหยังนะเฮาก็จะเดินทางกลับเนาะสายๆเนาะ
แม่น
เพราะเฮาก็มีเวียกไปเนาะเอื้อยหวันเนาะ
เราก็สิมีเวียกไป
โดย
โดย
ต่อเนาะ
อ่าอันนี้ก็
โดย
ภารกิจนี้ก็ถือว่าเสร็จลงแล้วเนาะ
โดยภารกิจนี้ก็ถือว่ามามอบเงินให้เอื้อยหวันเป็นที่เรียบร้อย
โดย
แม่น
เนาะก็อ้ายเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายเด้อเอื้อยเด้อเพิ่นแค่สงสารอยากช่วยแบ่ง
โดย
โอ้
เบาภาระ
เพิ่นเห็นเพิ่น
โดย
ของเอื้อยหั้นแหละ
ละอิโตนเราจั่งซี้ล่ะเนาะ
โดยเพิ่นอิตนสงสาร
โดย
อืม
ว่าซั่นเนาะคือเอื้อยหวันก็ได้คุยนำ
โดย
สนใจ
เพิ่นแล้วแม่นบ่
แม่น <chuckles>
อ่าเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะเอื้อยเด้อ
เพิ่นก็เป็นคนใจดี
โดย
เป็นคนมีน้ำใจเนาะ
โดย ก็คือซุมื้อนี้ก็คุยกันอยู่บ่
โดย เพิ่นบ่ได้ค่อยโทรมาหาเอื้อยเพราะว่าบ่ได้มีเฟซกันมีแต่ติดต่อมาทางสาวไล
โอ้ แต่คุยเทื่อเดียวแต่กี้พู้นบ่
ได้คุยอั่น
โดยได้คุยเทื่อเดียว
โอ
มื้อสาว้ไลเอาเงินมาให้มื้อนั้นเนาะ
ตะกี้พุ่นเนาะ
อืม
เพิ่นโทรมา
โดยโดยอ่าบ่เป็นหยังถ้ามีขาดเดือหยังก็บอกเด้อเอื้อยหวันเด้อ
โดย โดย
โดย <chuckles>
โดยเฮาก็สิช่วยมาส่ำเฮาช่วยได้เนาะ
โดย
โดย
แม่น
โดยป้าจังใดก็สิได้กลับเด้อเอื้อยหวันเด้อโดยสบาย
โดย
โดย
สบาย
ดี
สบายดี
ดี
เอื้อยโดยโดยโอเคเนาะเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็สาวไลก็เดินทางมาเอาเงินมามอบให้ทางเอื้อยหวันเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็เป็นเงินของอ้ายผู้ใหญ่ใจดีผู้คิดเอ็นดูสงสารครอบครัวของเอื้อยหวันนั่นแหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นเฮือนเป็นซานเพิ่นยังแบบเก่าคือเดิมเนาะโดยตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็คือเพิ่นก็ซอยเวียกงานดองอยู่ใกล้ๆเฮือนเพิ่นนี่แหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพี่เด้ทางนี้เด้เนาะบ่อนรถหลายๆนี่แหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะเอื้อยหวันเพิ่นก็ขอลาหยุดงานมื้อนี้เนาะคำว่าหยุดงานก็เงินเดือนก็ได้บ่เต็มคือเก่าเพิ่นก็ได้หักออกคือเก่าเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่ารายค่าแรงค่าหยังที่เพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็มีอ่าภาระหลายเนาะการใช้จ่ายซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะโดยถ้าผู้ใดคิดเอ็นดูสงสารก็อ่าอยากช่วยเหลือก็ช่วยเหลือเข้ามาได้เนาะทางสาวไลก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยสาวไลก็ไปได้ทุกสายเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะถึงสิเป็นสายบุญบ่สายความฮักบ่ก็ไปได้ทุกสายเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยขอแต่ว่ามีงานมีการให้สาวไลเฮ็ดเนาะโดยสาวไลก็บ่ติบ่ว่าเพื่อนพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็พี่ได้เอื้อยเพิ่นก็อ่ามอบเงินให้เรียบร้อยเอื้อยเพิ่นก็สิได้ไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นต่อบัดนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยป้าจังใดก็สิได้เดินทางกลับไทเฮากับเพื่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาก็มอบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิได้เดินทางกลับเมื่อก่อนเพื่อนพี่น้องเนาะโดยสาวไลก็ขอมกขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยปันสำหรับคลิปนี้สาวไลกล่าวคำว่าสบายดี